เรียกได้ว่าเป็นการบ้านที่มีโจทย์ยากนะครับคุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับผู้ว่าชัชชาติผู้ว่ากทมคนใหม่ของเราที่รับตำแหน่งได้ไม่นานครับวันนี้ช่วงหน้าฝนนะครับกทมก็หลายพื้นที่ก็วิกฤตเลยนะครับบางทีฝนมาก็ตั้งตัวกันไม่ทันนะครับ ผู้ว่ากทมก็ลงพื้นที่แทบจะทุกวันนะครับฝนตกในไปแล้วนะครับหลายพื้นที่ก็ยังวิกฤตอยู่นะครับแก้ปัญหาเครื่องสูบน้ำเพิ่มอะไรต่างๆแต่บางพื้นที่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจริงๆอย่างเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ครับโอ้โหฝนฟ้าถล่มครับหลายพื้นที่ก็ท่วมนะครับเข้าบ้านเรือนประชาชนแต่นะครับหลายคนก็บอกว่ามันท่วมก็จริงท่วมเหมือนเดิมแหละแต่มันลดเร็วกว่าเดิมนะครับก็อาจจะเป็นการลอกท่อหนึ่งในนโยบายของท่านผู้ว่าแก ปรากฏว่าอีกหนึ่งคนที่ออกมาโพสต์ข้อความที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับคือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับ คุณชูวิทย์โพสต์ข้อความไว้นะครับบอกว่าฝนตกชัชชาติโดนวางงาน ระยะเวลาสามเดือนประเมินผลการทำงานของท่านผู้ว่าชัชชาติหน้าฝน นี่คุณชูวิทย์ประเมินครับมาเป็นข้อๆเลยครับข้อแรกเนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่าการใช้สรรพกำลังแล้วก็ทรัพยากรที่มีอยู่ของกทมเนี่ย ไม่ได้ประสิทธิภาพ เพราะยังจับทางไม่ถูกที่ปรึกษาเนี่ยเคี่ยวลาก มัวล้างบางคนเก่ากันอยู่นี่ ข้อที่สองคุณชูวิทย์บอกว่าประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจอาสากู้ภัยมูลนิธิกรมชลประทานกรมการปกครองไม่เป็นครับประสานงานไม่เป็น มีแต่คนพยักหน้าแต่เดินทำงานเอาหน้าครับผมแค่ปาก ข้อที่สาม ยังไม่มีการประสานแผนรับมือน้ำท่วมกับจังหวัดรอบนอกต่างคนต่างทำจึงเกิดน้ำท่วมหนักที่รังสิตแล้วไหลลามมาถึงดอนเมืองบางเขนรามอินทราลาดพร้าวส่วนชั้นในของกทมก็ไม่เบาท่วมหมด สี่ บริหารบุคคลไม่ลงตัวครับตั้งแต่ผอ.เขตลงมาไม่เชื่อถือการปฏิบัติงานของผู้ว่าเช่นเทศกิจออกมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมน้อยมาก ทั้งๆที่เป็นหน้างานโดยตรงหน้าที่โดยตรง ส่วนบรรดาผอ.สารพัดตัวใครตัวมันวันก่อนมีข่าวโยธาจะโดนย้ายฟ้าผ่า แค่เอาตัวรอดก็เหนื่อยกันแล้ว ข้อที่ห้าการสั่งการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานตามประสาวิศวกร ไม่มีแผนล่วงหน้า ตั้งรับตามพิมพ์เขียวอย่างเดียวไม่มีแผนรุกแบบนักบริหารและนักยุทธศาสตร์ เอาแค่นี้ก็จุกแล้วหากปีหน้ายังเป็นแบบนี้มีหวังโดนรับเละโชคดีครับท่านผู้ว่ากทมส่วนคนกทมตัวใครตัวมันครับนี่ คุณชูวิทย์โพสต์นะครับข้อความประเมินผลงานการทำงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำท่วมขังในพื้นที่กทมของผู้ว่าชัชชาตินะครับหลายสิ่งหลายอย่างยังคงทำได้ไม่ดีคุณชูวิทย์บอกนะครับซึ่งบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหส่วนมากเนี่ยคนทำงานเนี่ยมันจะยากแต่คนที่วิจารณ์เนี่ยมันวิจารณ์ง่ายนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเสียงนะครับจากคนที่เรียกได้ว่า เคยคร่ำคร่ำหวอดอยู่ในวงการการเมืองครับแล้วก็เคยลงสมัครผู้ว่ากทมด้วยนะครับสำหรับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ